เขียนจดหมาย เป็น เป็นครั้งแรกที่ที่เขียนจดหมายให้คน ใช่ หมายถึงเขียนจดหมายแบบแบบกระดาษอ่ะ อืม เขียนไปกี่ย่อหน้า สี่ย่อหน้า หลายบรรทัดอยู่เหมือนกัน ใช่ครับทุกคน เรามาพับกัน หวังว่าพี่เฮาจะชอบนะครับ ผมขอโทษถ้าลายมือมันอ่านยากนะ แต่ว่า <laughs> ผมเขียนจากใจจริงๆ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คิดอะไรออกก็เขียนนะ แต่ว่ามันมันก็แบบ มันก็มีหลายอย่างที่อยากบอกจริงๆ ใช่ ผมคือผมคิดมาตลอดว่าช่วงแรกๆอ่ะ ผมผมไม่เก่ง แล้วก็แบบ อยากจะขอโทษพี่เฮามากๆ แต่ผมพูดกับตัวเองเสมอว่าผมจะเปลี่ยนคำว่าขอโทษเป็นคำว่าขอบคุณพี่เฮาให้ได้นะครับ